ท่วมหรือแล้งปี หกสี่ คลิปนี้มีคำตอบให้คุณนะครับ แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยในวันนี้นะครับแอดมินจะนำการคาดหมายลักษณะอากาศของประเทศไทยในราย สาม เดือนนะครับ พฤษภาคมถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
ไม่ซื้อเราถ้าตายกันรุ่นหนึ่งนะเลยนะ
โดยในวันนี้นะครับแอดมิน จะมาคาดหมายลักษณะอากาศในช่วงฤดูฝนของประเทศไทยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนะครับในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม
ตายละหนึ่ง
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นฉบับปรับปรุงนะครับ ฤดูฝนของประเทศไทยในปีนี้คาดว่าปริมาณฝนโดยรวมของประเทศในฤดูฝนนะครับจะมากกว่าค่าปกติประมาณร้อยละห้าและจะมากกว่าปีที่แล้วนะครับ
ครับก็ได้อย่างหยุดเยอะ แต่หยุดเยอะว่าน
ซึ่งปีที่แล้วอยู่ในช่วงฤดูฝน ปริมาณฝนโดยรวมน้อยกว่าค่าปกติร้อยละสามนะครับ และปริมาณโดยรวมทั้งปีน้อยกว่าค่าปกติร้อยละสี่
เก็บไปจะล้วง
โดยนะครับในช่วงครึ่งแรกของฤดูฝน ประมาณกลางเดือนพฤษภาคม
น้ำกระจายจริงๆตรงนี้
จนถึงกรกฎาคมนะครับ ปริมาณฝนโดยรวมส่วนใหญ่จะมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติ ประมาณร้อยละสิบนะครับ ส่วนในช่วงครึ่งหลังของฤดูฝน ในเดือนสิงหาคมถึงประมาณกลางเดือนตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ว่าไปเราดิ
ปริมาณฝนโดยรวมนะครับ ส่วนใหญ่จะใกล้เคียงกับค่าปกติ สำหรับฤดูฝนของประเทศไทยในปีนี้ จะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อันนี้นะ
อันหนึ่งนะครับ ในช่วงเดือนสิงหาคมและกันยายน ซึ่งเป็นเดือนที่มีฝนตกชุกหนาแน่นที่สุดของปีนี้นะครับ และจะมีโอกาสสูงที่จะมีพายุหมุนเขตร้อน เคลื่อนที่ผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบน ซึ่งจะส่งผลทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับในหลายพื้นที่ และอาจจะก่อให้เกิดสภาวะน้ำท่วมโดยฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก รวมถึงน้ำล้นตลิ่งได้ในบางแห่งนะครับ โดยลักษณะอากาศโดยทั่วไป ในช่วงประมาณครึ่งแรกของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนตกชุกและฝนตกต่อเนื่องนะครับ โดยส่วนใหญ่จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่เลยนะครับ รวมถึงฝนตกหนักในบางพื้นที่ ทั้งนี้เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย โดยจะมีกำลังค่อนข้างแรงเป็นระยะระยะนะครับ ประกอบกับจะมีร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทยตอนบนในบางช่วง จากนั้นนะครับ จนถึงช่วงประมาณครึ่งแรกของเดือนกรกฎาคม ปริมาณฝนและการกระจายตัวของฝนจะลดลงนะครับ และอาจจะทำให้เกิดสภาวะขาดแคลนน้ำในด้านของการเกษตรในบางพื้นที่ โดยเฉพาะนะครับ พื้นที่ที่แห้งแล้งซ้ำซากนอกเขตชลประทาน เนื่องจากนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยจะมีกำลังอ่อนลง ส่วนร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านที่บริเวณประเทศจีนทางตอนใต้นะครับ สำหรับในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน บริเวณประเทศไทยจะกลับมามีฝนตกชุกหนาแน่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยปริมาณฝนส่วนใหญ่จะตกร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ กับจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับ และหนักมากในบางพื้นที่ ซึ่งจะก่อให้เกิดสภาวะน้ำท่วมโดยฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก รวมถึงนะครับน้ำล้นตลิ่งในหลายพื้นที่ ทั้งนี้เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย จะกลับมามีกำลังแรงและต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ ประกอบกับร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนเป็นระยะระยะ ส่วนในด้านของเดือนตุลาคมนะครับ ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนจะลดลง โดยจะเริ่มมีอากาศหนาวเย็นนะครับในตอนเช้า โดยเฉพาะนะครับประเทศไทยตอนบน โดยจะเน้นทางตอนบนของภาค แต่นะครับบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นต่อไป กับจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่และจะมีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่นะครับ ทั้งนี้เนื่องจากจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน จะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ รวมถึงภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับร่องมรสุมจะเลื่อนลงไปพาดผ่านบริเวณภาคกลางทางตอนล่าง ภาคใต้ทางตอนบน และภาคตะวันออกนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทย ก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมแทนนะครับ ซึ่งนะครับพายุหมุนเขตร้อน พายุดีเปรสชันหรือพายุโซนร้อนและพายุใต้ฝุ่นสำหรับในช่วงฤดูฝนของปีนี้ คาดว่าจะมีพายุหมุนเขตร้อน เคลื่อนที่เข้ามาสู่ประเทศไทยจำนวน สองถึงสาม ลูกนะครับ โดยมีโอกาสสูงที่จะเคลื่อนตัวผ่านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือของประเทศไทย ในช่วงเดือนสิงหาถึงกันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนรายละเอียดตามภาคต่างๆนะครับ มีดังนี้ บริเวณภาคเหนือในเดือนมิถุนายน และนะครับตั้งแต่เดือนสิงหาถึงตุลาคม คาดว่าปริมาณฝนโดยรวมจะใกล้เคียงกับค่าปกตินะครับ คือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก สองร้อยยี่สิบสาม สองร้อยสิบแปด และ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตรตามลำดับ ส่วนในเดือนกรกฎาคม ปริมาณฝนโดยรวมจะน้อยกว่าค่าปกตินะครับ ร้อยละห้า ซึ่งค่าปกติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ส่วนในด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือในเดือนมิถุนายนและเดือนตุลาคม คาดว่าปริมาณฝนโดยรวมจะน้อยกว่าค่าปกตินะครับร้อยละห้า ซึ่งค่าปกติคือ สองร้อยสาม และ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด มิลลิเมตรตามลำดับ ส่วนในเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปริมาณฝนโดยรวมจะใกล้เคียงกับค่าปกตินะครับ ซึ่งค่าปกติคือ สองร้อยสิบเอ็ด สองร้อยหกสิบหก และ สองร้อยสี่สิบสอง มิลลิเมตรตามลำดับนะครับ ส่วนภาคกลาง ในเดือนมิถุนายน คาดว่าปริมาณฝนโดยรวมจะใกล้เคียงกับค่าปกติ ซึ่งค่าปกติคือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ หลังจากนั้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงตุลาคม ปริมาณฝนโดยรวมจะน้อยกว่าค่าปกติร้อยละห้านะครับ ซึ่งค่าปกติ หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด สองร้อยห้าสิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิเมตรตามลำดับนะครับ ส่วนภาคตะวันออก ในเดือนมิถุนายนคาดว่าปริมาณฝนโดยรวมจะใกล้เคียงกับค่าปกติ ซึ่งค่าปกติคือ สองร้อยหกสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ หลังจากนั้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงตุลาคมนะครับ ปริมาณฝนโดยรวมจะน้อยลงกว่าค่าเฉลี่ยปกติ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งค่าปกติคือ สองร้อยเจ็ดสิบแปด สามร้อยสาม สามร้อยสามสิบ และ สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรตามลำดับนะครับ ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย ในด้านของเดือนมิถุนายนนะครับ และตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงตุลาคม คาดว่าปริมาณฝนโดยรวมจะใกล้เคียงกับค่าปกติ ซึ่งค่าปกติคือ หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ และ สองร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรตามลำดับนะครับ ส่วนในด้านของเดือนกรกฎาคม ปริมาณฝนโดยรวมจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกติ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งค่าปกติคือ หนึ่งร้อยสิบเก้า มิลลิเมตร ส่วนในด้านของภาคใต้ฝั่งตะวันตก หรือฝั่งอันดามันนะครับ ในช่วงของเดือนมิถุนายน กรกฎาคม และตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คาดว่าปริมาณฝนโดยรวมจะใกล้เคียงกับค่าปกตินะครับ ซึ่งค่าปกติคือ สามร้อยสิบสอง สามร้อยสามสิบเจ็ด และ สามร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิเมตรตามลำดับนะครับ ส่วนในเดือนสิงหาคมและเดือนกันยายน ปริมาณฝนโดยรวมจะน้อยกว่าค่าปกติ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งค่าปกติคือ สามร้อยเก้าสิบเก้า และ สี่ร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตรตามลำดับ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในเดือนมิถุนายนและกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คาดว่าปริมาณฝนโดยรวมจะใกล้เคียงกับค่าปกตินะครับ ซึ่งค่าปกติคือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และ สามร้อยสามสิบสี่ มิลลิเมตรตามลำดับ ส่วนในเดือนกรกฎาคม สิงหาคม และตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปริมาณฝนโดยรวมจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกติ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งค่าเฉลี่ยปกติคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สองร้อยสิบเก้า และ สองร้อยเก้าสิบสอง มิลลิเมตรตามลำดับ ข้อควรระวังนะครับ
เล็กเล็กเล็กตอนว่าลุงนั้นน้ำน้อยว่านี่ครับแต่ตอนนี้มากว่าเดิมครับน้องในเมืองน่าจะนักกว่าเดิมเพราะว่า
ในบางช่วงจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ติดต่อกันนานหลายวันนะครับซึ่งอาจจะก่อให้เกิดสภาวะน้ำท่วมโดยฉับพลัน
มันมามาก็เดิมจังเลย
น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่งได้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงของเดือนสิงหาคม ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ฝากแชร์
จึงขอให้ประชาชนติดตามข่าวสาร
เฟซเกตก่อนนี่น้องเออ
และประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับ
ก็ได้รู้รู้ไม้เติมเติม
ส่วนในช่วงที่มีพายุหมุนเขตร้อน เคลื่อนตัวเข้าใกล้นะครับ หรือเคลื่อนผ่านบริเวณประเทศไทย จะมีลักษณะของพายุลมแรง ฝนจะตกเป็นบริเวณกว้าง และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่นะครับ ส่วนบริเวณชายฝั่งจะมีคลื่นลมแรง ความสูงของคลื่นนะครับ อาจจะสูงถึง สามถึงสี่ เมตรได้นะครับในบางช่วง
กับผมกับผมพวกนี้ผมไปไหนไม่ได้เลย
จึงขอให้ประชาชน รวมถึงชาวเรือนะครับ ระมัดระวังอันตรายจากภัยธรรมชาติ และขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับ ในช่วงที่มีพายุหมุนเขตร้อนเกิดขึ้น ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ